สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สบายดีมั้ยตัวสบายดีเป็นวะสบายดีหยักซองมือสบายดี
ที่ไหนเขาห้ามเราอยู่
สบาย มื้อนี้ปีใหม่มาหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาปั่นข้าวหน้าอายเนาะหน้าอายซนมาปั่นข้าวซอยแล้วหน่อยมื้อนี้ลองลองกล่องนะ GoPro เนาะพ่อพี่น้องลองถ่าย GoPro ซื้อจังไรนี่
อิน
ซื้ออินเนาะอินทันหนาวะ
เห็น
เห็นแม่เห็นแม่ไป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 เดี๋ยวเอ่ยซื้อนุ่มให้นุ่มนุ่มเคยกินบ่นุ่มเดี๋ยวเอ่ยซื้อนุ่มให้
อืม
เดี๋ยวเอ่ยซื้อนุ่ม
บ้ากูยังเชื่อหรอก
มื้อนี้มาพ่นเขาเนาะพี่เนาะกำลังนั่งพักผ่อนเนาะตัวซื้อจังไรตัว
ชื่อจิว
ซื้อจิวไอ้ไอ้ยังเกาะซื้อจะได้เกาะเอ่ยลืมนี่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 
อินเตอร์
อ๋อซื้อวิวไออินเตอร์โอ้มื้อนี้มาปั่นข้าวห้ากับปั่นได้ประมาณสี่สิบกว่ากระสอบเนาะเนาะนั่งพักผ่อนกินสมกินสมมะขามมะขามส้มสมกินแจ่วเบิดเลยเนาะเนาะเบิดเลยแล้วกำลังล้างไฟนึ่งข้าวเฮ็ดกินเที่ยงเนาะข้าเจ้าสิขาเป็ดเนาะพี่เนาะสวยเขาใส่กระสอบค่อยว่ากระสอบอีหยังที่แท้ในนี้เป็นกระสอบเขาเนาะพี่น้องมีเขาอ่าสวยเขาไว้ใส่กระสอบเลยเฮ้นี่เป็นลูกของเราเนาะลูกของคนที่สวยเขาเดี๋ยวปีใหม่สีลงไปพ่นเขาเนาะพี่น้องย่างอีกเป็นกองสองกองอยู่เบื้องหัวหน้าให้ดูเฮ้วิววิวแล้วจิวก็
จิว
จิวจะไปแปลงเฮียนมาจากฮะบ่ได้ไปโอ้วันเสาร์ห้องก็ได้เลย
วันหนึ่ง
ห้องปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขอสีลงไปคนเขา
แล้วจะลงไปคนให้ลูกก่อนแล้วจะ
เตรียมโตเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิขึ้นกองเขากองเขากองมักใหญ่เติมเนาะจักสิได้เท่าไหร่เนาะกองนี้กองที่ปีใหม่พ่นไปบางเสาร์นี้ได้สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าสอบเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเด้นี่เป็นรถรถปั่นเขาเนาะบ้านปีใหม่เพิ่นใส่รถปั่นเขาแบบนี้เนาะกระขู่ดำกระขู่ดำเอาไว้โต่งเขาเนาะพี่น้อง เด้กองเขากองนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิขึ้นกองเขาเนาะพี่น้องเพื่อขึ้นไปยื่นเขาใส่รถผลเนาะ ป้า ไปขึ้น
ไอ้สิขึ้นถึง
สบายดีสบายดีนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ไป ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิขึ้นกองเขากองนี้เมืดบ่ มาเด็กๆขึ้นกองเขา
กินมาปะ
เดี๋ยวขึ้นกองเขากันเลย ถอดเกิบก่อน
ถอดมาฮะ
ขึ้นว่าขึ้นว่าหนึ่งไหนวะบ้า
มาสิฮะ
เดี๋ยวได้อยู่
กินมา
ซัมลี่
เอาเลยเลย
ขึ้นได้สบายสบายสบาย
ตัวสุกไปมันไผ
ป้า อุ๊บ ปาด อะไร
เยอะได้ไหม
มาหยอดแล้วมา
แต่ก็ล่างลูกชี้ชี้ให้กัน
อู้หักอันนี้พ่อพี่น้อง กองเขา คักขนาด อื้อบักสูงๆมันเนาะเป็นตะหยันลม
สูงลงไปกระต่าย
เป็นตะหยันกองเขาโยนเนาะพ่อพี่น้อง
สปีไม่ใช่ยืนอะไร
ฮะ
ไม่ยืนอะไรยืนนำกันเลยเด้อ
อยู่น้ำกัน
ยืนไปเลย
โอ้ป้า <laughs> เข้าขนาด กองเขา
เราบอกให้ยืน
ไพ่ไพ่เป็นคนกอง ไพ่เป็นคนกองนี่
อีพ่อ อีพ่อไอ้เคนเขา
โอ้
จัดการ
ขังอันนี้ยุ่นลงเลยปะ
ยืนแล้วบอกให้ยืน
โอเคไป กำลังติดโหลดน้องพี่น้องยุ่น
โอ้ยืนบ่ได้ดอกแกนี่ ก็พุ่งขึ้นเก่ง
โอ้เฮาขึ้นมากอะไรแก
อะไร
พอดีเต็ม <laughs> ซื้อจากไหนเจ้าค่ะ
ไปซื้อตาย
สาวตายเนาะ
โดยโสดเด้อ
โสดวะนี่
เอ้ย ก็ มีกาติงประกาศติงแห้งแล้วมันจิตตก
โอ้ยยันโตกเลยว่ะ เอาทั้งมาเขา อ่า เอาเลยเอาเลย บรรยากาศเนาะพี่น้องสังเครื่อง และก็ตอนนี้เฮาก็พ่นเขากองนี้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
บ่สิไปแก้เอาอยู่เถียง
เขากองนี้ที่พี่ไม้ขึ้นบางยานี่ได้เศร้ากระสอบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวใส่เพิ่นเอาขึ้นใส่รถไถไว้ ไหลเศร้าสอบเนาะพี่น้อง กองที่ขึ้นบางยานี่เนาะ ป้าดคักขนาดเนาะพี่น้องขึ้นก้อนเขาก้อนนี้ป้า สูงสูงขึ้นไปแต่กันน้อยๆทั้งทั้งเทิง เศร้าสอบยังเหลืออีกกองหนึงเนาะพี่น้องกองสุดท้ายเดี๋ยวเฮาสิไปพ่นอยู่ข้างในอีกกองหนึงเนาะ ตอนนี้เขาจะเอากำลังสีคนเขาขึ้น ขึ้นไปไว้ <sighs> ฮ้อนแดดขนาด นั่งพักผ่อนเนาะพี่น้อง นั่งพักผ่อนถาพ่นเขาอีกกองหนึงแต่ว่ากองนี้น่าสิเขาบ่หลายเนาะ น่าสิได้ประมาณห้าหกสอบเนาะกองบ่ใหญ่ นั่งถาเศร้าเศร้าเมื่อยเนาะพี่น้อง ทุกคนเคยอันนี้บ่ เคยแบบว่า เคยแบบว่าไปสถานที่ อืมไปสถานที่ที่เฮาบ่ค่อยมักหั้นนะเนาะไปพ้อสถานที่ที่เฮาบ่ค่อยมักเนาะพี่น้อง แล้วก็กลับมาบัดแล้วก็เฮาก็กลับมาจากสถานที่ที่เฮาบ่มักเนาะพี่น้อง นี่เป็นคำถามเนาะที่ปีใหม่สิมาเออถามว่ามี เอฟ ซี หรือว่า หรือว่าไผเคยเป็นแบบคือกันกับปีใหม่บ่แบบว่า เฮาแบบว่า อยู่ในสถานที่ที่เฮาบ่มักเนาะสมมุติว่าเฮาไปเจอสถานที่ที่เฮาบ่มักแล้วก็มาบัดนี้เฮากลับมาบ้านเนาะพี่น้อง กลับมาบ้านแล้วก็สิรู้สึกว่า ป๊าดบ้านเฮาแบบว่าสัตว์พิเศษเนาะ <laughs> เคยว่าแบบว่าเออพอกลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกว่าสถานที่แบบหม้องอื่นก็บ่พิเศษคือบ้านเฮาเนาะแบบว่า แบบว่าเฮาเจอหม้องที่มันเฮาบ่มักแล้วมาแล้วก็กลับมาบ้านนะแล้วก็รู้สึกว่าป๊าด บ้านเฮาคือพิเศษแท้เนาะ <laughs> เคยบ่ปีใหม่มักเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มันก็สิคล้ายๆกับแบบว่าสิ่งของคือกันเนาะพี่น้อง สิ่งของบางอย่างแบบว่าเฮาแบบบ่ค่อยเห็นคุณค่าของมันหั้นนะเนาะเพราะแบบว่า พอแบบเสียมันไปแล้วนะแบบเฮาเฮ็ดมันเพมันพังเฮ็ดเสียไปแล้วเฮาจั่งสิแบบ เห็นคุณค่าของมันเนาะมีไผเคยเป็นคือปีใหม่บ่ปีใหม่แบบว่า เออปีใหม่เคยแบบ เคยเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเคยแบบว่าประสบปัญหาแบบนี้ เนาะเอามาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังมีไผเคยเป็นก็คอมเมนต์มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่นข้าวอีกกองหนึงก็สิไปขึ้นไปกินข้าวเนาะตอนนี้ก็เริ่มมอสิเพลนั่นแหละ ฮ้อนแลดแลดแลดมื้อนี้ ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาจากพ่นข้าวเรียบร้อย กองนั้นได้เศร้าสอบกองนั้นได้ประมาณสี่ห้าสอบ
แล้ว
เออ <laughs> ได้หน่อยเดียวนึงกองสุดท้ายได้สี่ห้าสอบเนาะพี่น้อง นี่ซอยเฮาสิลาบลาบเป็ดก็สิงจะขาเป็ดจักตัว ป้าสามตัวเนาะพี่น้อง ลาบเป็ดมีหยังให้ข่อยซอยก็บอกเด้อ
เฮ็ดไม่ว่าเสียกี่
ตัวนี้หัวมันสิปิ้งบ่นี่
อืมสิปี
ตัวนี้หัวเป็ดเฮาสิปิ้ง
ยัง
ได้กินแค้นหับหินฮะ
เอาบ่ให้ข่อยสิปิ้งให้
โอ
ตัวนี้เป็น
้ แข็งแข็งงูนี่
เลือด
ไปเขาจะรับได้คือข่อย
ลวก
เดี๋ยวมึงแล้วกูเห็นแล้วมึงเวลา
เป็ด
ต้องตัน
เกียง เขาพ้นแล้วเนอกจังมาสัตว์สลัด
โอ้ข่อยมากข่อยก็เฮ็ดบ่ได้นะข่อย
ว่าเพิ่นเพิ่นว่าจะได้บ้านนี้เพิ่นว่าเออมืออื่นสิไปพ่นเขาซอยไอ้ซนคล้องแล้วคล้องอีกอยู่มาจักเถื่อ
นะ
หมอต้มบ่นี่เอ้ย
เอา
ตัวนี้เป็น
บ่นั่น
เป็นหมอต้มเนาะพี่น้อง
ยังวะ
เขา
อ้า
เบิ่งป้าดิป้าบ่สบาย
หมอต้มเป็ด เต็ม
อยู่ไหน
อยู่ที่
บ้านตะกี้นี่
อ่ะ
ตัวนี้กะเป็ดคือกันเนาะพี่น้องไตเป็ด
ผู้ดี เขาสาวมาตะกี้นี่ผู้ดี
นั่นเด้
มัน
ท้อง
ทำไมเรา
สิจำกูบ่ได้นำ
เรือ
ไม่รู้
อ่ะ
บ่
เขา สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
จะมากับไผล่ะ
มากับไอ้จริง
มาไก่เกียงขี่รถยังมา
ที่รถจักร
ขี่รถจักรมา หอนเนาะปะ
เดี๋ยวบ่ที่เขาบอกใช่ลงสนบ่
แบบแบบ
แต่บอกกินก็ไปเอาเมื่อเอาเรา
หอนผ่านท้องกดน้ำให้ใครกินนั่นล่ะ
มันเป็นมีขี้บุญเลยปี
เราเวิร์ดบ่
อืมบ้านนุคันนี่นะ
ฮะใส่
เออแล้วยายคิดไอ้
ไก่
ถอกทิมก้อนแต่ก็เอาใหม่
ขี่รถ เมื่อให้มาค้ำหน่อยนี่ขี่ไป
เทิงเทียงเนาะพี่น้อง
เอาเรา
นอนหน้าเขาจะนอนหน้า
ถ่ายจนขึ้นมากัน
ให้พวกชนไปก็ได้เขาบ่จักทางหรอกมันดงบ่งดกนะ
เมื่อยเป็นเมื่อยเนาะแดดขนาดแดดเป็นแดด
ได้จักสอบเรียกว่าซื้อ่มาดอกเรานะ
แม เปิด ขีดซื่อๆเนาะ
อยู่กันยังขนาดมา
ไม่
อืม
เอาไม่
เอื้อยปิ้งบ่อันนี้เอื้อย
อิหยัง
โอ้
คอยสิปิ้งให้
ปิ้งหยัง
ปิ้งหัว
เออเออล้างเออเออล้าง
เขาต้องการจะพาจะทงมึงถึงไหนกู
ล้างก่อนบ่
ล้างเออเออล้างก่อน
เรื่องกง
ล้างปากล้างหยังมัน
เขาต้องการทงนะมึง
โอเค
อันนั้นเด้อบีอยู่ไหนนะนะทำดีมันเอาออกก่อนเอาออกไว้
อ๋อ
ไฟเลยค่ะ ค่ะ พี่เสียใจว่าพวกควายถิ่มอยู่นี่
เสือคอยเออที่ป้าไม่ทันแหละ เอาออกแน่ก็ได้ มันเหีย ไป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 อย่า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 
ได้ ว่าอยู่นี่มันก็มันก็ต้องเป็นแนวใหม่อยู่ดี
ฮึ
มันหนีกลับมันหนีนี่ว่าพ้นหรอก
เป็นหน่อยซุ่มนี้เว้ย
แต่กีเป็นตัน
ยาย
ฮะ มันอยาก มาแหนมเขาคิดเงินหาพัน
ไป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  ต้มเป็ดหน่อยอีกบ่
ไม่อ่านบ่
มาทำบอล
ล้างหัวเป็ดเนาะเดี๋ยวเราสิปิ้งเป็ด ปิ้งหัวทาบี ปิ้งหัวเป็ดทาบีเป็ด
อย่ามันยากยากแล้วมันจะบ่ได้ป้า ปีแนะนำปีเอ้ย
เพียงว่าทาบีให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินเนาะผู้ใหญ่มากิน
ไปเพื่อเพื่อ
เล็กหน่อยก็มัก
ไปเศร้าไปแล้ว
มันมันเด็ดเป็ด เป็ดยามนี้ไก่ยามนี้มันสิมัน
ไปแล้วคนจับมันไปตีแล้ว เดี๋ยวปืนต้องมาเอาเข้าไปเลย
ปืนกะปืนยิงเดียวเดียวเท่านั้นปืนก็ได้ บ่ได้ไปส่งก็ได้
มึงให้เงินมาดูจริงว่าใครเราจะมอง
มาวันนี้เดี๋ยวกูจะจับเอาเดี๋ยวมันมาถาม
เป็ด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 น้อย
ในรถเหรอแล้วอยู่ว่าเดี๋ยวต้องมาถาม
อย่า
ทำไมมาทัดในเครื่องหมายมาจากไหน
เป็ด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 
เขาท้องหักเลยกูก็ถามอะไรอย่างนี้ก็เลยที่ถามนะมือจะตายเนี่ยมาหักขัน เดี๋ยวว่าไปหาเราหักกระดิ่งขันท้อง
เป็ดหน่อยซุมนี้เว้ย
การนี้ลูกพ่อไปถามมาหักก่อนก็เลยถามว่ามือตัวตายมันก็หักลงมาอีก
ก็เนี่ยบริเวณครัวปีนี้น้องปีน้องผู้ใดเอากองให้พญานาคเนาะพี่ไก่เอากองให้พญานาค
พี่กากองให้พญานาคเฮ็ดครัว ปีนี้
ว่า
ปีนี้จูได้เฮ็ดครัวบ้านเฮา จูได้เฮ็ดครัวบ้านเฮาปีนี้
ตะจอยตัวนึงบ่
โอ้จูบันไตวะ บ่เรื่องเฮ็ดครัวเนาะ จูบันไตเฮ็ดเฮ็ดครัวขาแม่น้ำเซโดน
เที่ยวตี
ใส่เกลือลงไป เป็นนัวเนาะ
มาขึ้นเอาเป็ดมาเลย
มาใหญ่จังเลย หน่อย
มื้อนี้คนหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาจะมาพ่นข้าวซอยหลาย
ไปคิวใช่บ่เฮ้ย
หลายคน
จอนไปมากว่ะ
ใช่หรือเปล่า เขาแล้วจ้ะ
คนมาก คนคนมาก
ใส่ไปได้แล้วของมือเจ้าค่ะ
ตัวนี้ลาบซุปเนาะพี่น้องตัวนี้ ลาบลิฟลาบ
แดงสุกเล็ก
ลาบแรงซุกเด็กว่าเขาเอิ่น
สุกเล็ก
ซุกเล็กโอ้เขาว่าเคยเขาว่ากล้ากิน แรงไรเอาเลือดเป็ดสดๆเนาะพี่น้องมาเห็ดซุกเล็ก
ครับสุกเล็ก
สัญญาเขาเป็นเจ็ดมัก
ไอ้ซนจะกินยังไงซน
กิน
ดิบเห็นไหม
โอ้เป็นคนหา
ตัวนี้ซุกเดี๋ยวพี่ใหม่สิกินซุกกับกินต้มนะ
มาน้องต๊อก แล้วหลุดบ่
ทางนี้เป็นต้มป้าดหน้าตาน่ากินขนาด น้ำน้อยบ่
เป็นแล้วแล้วบ่แข่งคน
ยัง เดี๋ยวทำกันขวดไป
ภาพใช่เขากินก่อนเฮ้ย
ด่าด่าไทยมู่หรอ
กำลังแต่งผ้าขาว
โอ้เพิ่นก็ไปเนาะ
ก็มือโอ้ยก็ไปเวียนไปสิ
อันนี้อันนี้ก็เอาไปยายบ่เอ่ย
เออก็ไปผ้าสวย
เอาไปบ่
สุกเล็ก
นั่งนี่มันเกลือสวยนี่มา จานมันออกครับมัน
เอ็ม
กำลังกินข้าวเนาะพี่น้องกินข้าวสามผ้าผ้าหนึ่งผ้าสอง ท้องกินหรอปะท้อง
กินแล้ว
มาหน่อยผ้าหักเลยบ้างนะ
มาหน่อยคอย
ป้าดคือเป็นตะปุงเถอะคือเป็นตะหักแต่ท้อง
ได้สองตัว
มาตีโตมากินข้าว กินกินหรอวะ มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวเด้อ กำลังกินข้าวเนาะ
ถือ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 มือให้ลูกเอามือเอามันอันนี้ เอาถือใช้มือจะแผลเออจกเอา เอาปลาถือเอาใช้มือลูกของใครของมันเอง
ของไฟของมันวันนี้
ไปตามถูกทีไรแสเอาเจ้ากะดิ
มันมีติ๊บขาวเนาะติ๊บขาวหอนๆเนาะพี่น้องพอดี
ไปตามถูก
อาหารดี
บ่วงของพ่อ
กินเท่าที่มีเนาะพี่น้องมันบ่มีติ๊บขาว
บอกว่าให้เท้าเอาบ่วงกับ หัวมาเด้อบอบ
มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวเด้อ
อยากต้องแสบบริเวณของเพิ่นนะ
เดี๋ยวจะพัก
ไผใส่บ่ได้
เดี๋ยวจะพักมาก
ไผตักอันนี้มาไผกินนี่เฮาบ่ได้ไกลกินเลยเจ้ากินบ่
คอยนี่แหละ
ลาบลาบเลือดเนาะพี่น้อง
อืมแต่ทั้งขางของลูกเออ
เอื้อยตอกแล้วกินลาบเลือดป้ากินบ่ลาบเลือดบ่กิน
กินได้เนาะนั่งกินคือกันเนาะนะ
ถือให้แหน่แป๊บนึง
กินเบิด อืม
หอยหยำเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเป็ดมาให้หอยทั้ง
บ่หวังหรอก นี่แหละ อืม แกแบบนี้
หอยได้ก่อน
เดี๋ยวว่าก่อน อะไรบักเสื้อมันเลยค่ะ
ถือน้ำเหมือนท่านละ
บอก
แจบอยู่ดอกมะเขือมันนะ
ฮะ กินลูก กินน้ำลัง ไม่บอก
ถ้าบ่เห็นนางจับใส่
เนี่ย
จะหาเทียงสิ
ทำงานกินแล้วหรือเปล่า
เขาเวลาเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดมันเฮ็ดมันเออเฮ็ดมันเฮ็ดมันเฮ็ดใจเฮ็ดใจ
ม้าถอยนะ
มาขอ
จะเอาเป็ดมาเขาก่อนแล้วก็เอาเมื่อยังบอกอยู่
ขอเจ้ามาให้เพื่อน
บ่เอามาไว้เอาเป็ดมาก่อนมืออื่นยังเอาเมื่อ
พอพอ
เอาเป็นม้าเป็นขาเป็ดขาช่องโตค่ะ
โว้วะนี่
อืม
โว้ย
มาหน่อยทีนะคะไป
อืม
อ๋อ
มันปั๊มปั๊มอย่างฮักข้อปั๊มฮักข้อ
ป้าตัวนี้หน่อยนะ
ถามอีบ ถามอีบ๊อบเรื่องของเขาบอกเป็นอีบ๊อบ
มึงปิ้งเป็ดก็ใหม่แล้วบ่จัก เกือบใหม่ปิ้งเป็ด ไก่สิสุกเลยเด้อนี่เด้อ
เอาพระเจ้าจังกันจังกัน
เล็กน้อยกูเขาก็มาเลย
บ่ บ่ เอาเมื่อเลย
จังไรยังกินนะลูก ใจเย็น
ไปเจ้าบ่าว
ย่างอยู่แล้วต้มได้หมอ
มัดกล้วยไทย
เอากองขึ้นมา
อืม ครับ มันเห็ดขึ้นตาย
หายใจโตใจเลย มามาใหญ่สุดจนแล้ว
ตามจับกินสมเนาะ
กินสม
ดูค่ะแล้ว
กินให้สม
ผักเคียงเปล่า จนใหม่ซุกแต่มั้งเนาะสำเนียงซุกกับว่าทุบ สุกแล้ว
หมายแม่เขามานำตกยานะบ่
ทุ่มกับเบิ่งนั่งหันหน้ามา
น่าจะมาแน่
ปิ่งเป็ดเนาะพี่น้องปิ่งหัวเป็ดมาเลย
มาตัวนี้ก็ได้ได้ ได้ได้
ลืมไปซะหัวเป็ดว่ามีถ้วยใส่เนาะ
มาน้ำ หามาให้
หนึ่งโมงหนึ่งโมง ไปแต่สิบสองโมงหนึ่งโมง คือกันก็ไปแต่เช้านี่ไปตั้งแต่เจ็ดโมงอยู่คีรีพอดีสิบเอ็ดโมงจะหน่อยเข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง
ไปจังโมงไปที่
เจ็ดโมง
จะหน่อยว่า
จนไม่นั่ง
บ่อยากซ้ำแหงยันกอง
ถามเรื่องใครเขียนมึงบ่เขียน
นะ
มึงบ่เขียนตอบมาเออ
ตอนเช้านี่
ข้องถ่ายอยู่ได้ว่าพวกไอ้กิ้งขึ้นนานมาเท่คือจะมาเออสิถาพ่นเขาซอยชนเบาแต่บึงว่านนี่พูนะฮะ
มากินคนบ่ได้กูสิว่ามึงมาซอย
เออ
โอ้ เดี๋ยวไล่บ้า
เดี๋ยวลองซิม หืม
เอาอีกพอดผู้นึง
อ่าขม ใส่บีเนาะ มันก็เลยขม
เอาผ้าแพรไปแล้วออกมาสองคน
ปีหองหองปลาก่อนใบฟองใบมาเลยเขากินกินกับเขาชื่อ
โอ้ ปลาน้อยเอาถ้วยมาก่อนสองใบ ถ้วยสองใบเอามาก่อน
มากินข้าวซ่า บวงนี่ด้วยนะ
บวงน้ำเด้อปลา เอ้ยเหี้ย คู่กันอยู่วะวะ เดี๋ยวพี่ใหม่เอาอันนี้ไปให้เข้าเจ้าน้องให้
เออน่ะ